เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็คอนเทนต์อาจจะไม่สอดคล้องกับตัวเกมที่ผมเล่นนะครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเมื่อช่วงเช้านะครับ ก็ ผมก็คือเท้าความก่อนนะครับว่า ผมได้ปล่อยเช่าบ้านให้กับ ผู้ที่จะมาเช่าบ้านคนนี้ เป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับ ซึ่ง ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่พอ เริ่มเกิด เหตุการณ์ประมาณว่าแบบว่าอยู่มาประมาณสัก 5 เดือนนะครับ ก็เกิดการเบี้ยวค่าเช่า เหมือนแบบประมาณว่าพอไม่ทวงก็ไม่จ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถามว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เกิดโควิดเกิดสถานการณ์แปรปรวนแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าคุณบอกมาหรือเจรจาหรือพูดว่าคุณขัดสนทางการเงินหรือว่าคุณไม่พร้อมที่จะจ่าย ซึ่ง ผม ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ซึ่งเข้าใจว่ามันแย่กันทุกภาคส่วน ซึ่งเราก็ให้โอกาส ซึ่งแต่ก็ อะไรล่ะ มันเหมือนว่า การมีวินัยหรือการที่แบบว่ารับผิดชอบต่อตัวเอง ซึ่งคุณมาเช่าบ้านอยู่อย่างนี้แล้ว ต้องให้ทวงครับถึงจะจ่ายมัน ซึ่ง ไม่รู้ว่าผมว่าสามัญสำนึกมันยังไม่มีมากพอ ก็พยายามอดทนกับเขามาประมาณ 2 ปี คิดว่าเขาจะปรับปรุงตัว แต่ก็ไม่คิดว่าจะ เป็นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมัน ก็คิดว่าไปเช่าบ้านอยู่ที่ไหนเขาก็คงไม่ชอบแหละครับ ซึ่ง ผมว่าผมก็ให้โอกาสมานานพอสมควรเลยนะครับ 2 ปีที่ ให้เขาได้ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเช่าของผมนะครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คือ ใจที่ผมคิดนะครับ คือขอแค่ เวลาผมโทรไปเขาจะชอบตัดสายอะไรประมาณนี้ครับ คือผมขอแค่ว่า ขอแค่การเจรจาการคุยกันว่า ถ้าขอแค่คุณพูดเราก็เข้าใจถึงปัญหาเราก็โอเคเราให้โอกาสคุณ แต่ว่ามันก็ต้อง มีจุดสิ้นสุดว่านี่นะเราจะ ให้เวลาคุณถึงเท่านี้คุณ ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือเราขอแค่ การตกลงแค่นี้ครับ ซึ่งผมไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง นี้หรอกครับแต่สิ่งที่ปัญหาที่ผมคาใจคือว่า คือผมเวลาโทรสายไปก็ไม่รับสายไลน์ไปก็ไม่ตอบ จะตอบก็ต่อเมื่อ อะไรนู่นนี่ขัดข้องหรือมีปัญหาสมมุติไฟบ้านดับอย่างนี้เขาถึงจะคุยไลน์ ซึ่งวันนี้ก็ได้คุยไปนะครับว่า สิ้นเดือนนี้เขาก็จะ เช่าออกแล้วนะครับก็ ไหนๆก็ขายของไปในตัวด้วยเลยใครจะมาเช่าบ้านแถวปทุม ถนน345ที่มณีรินก็สามารถมา เช่ากันได้นะครับ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทัก inbox ส่วนตัวมาได้ นั่นแหละครับ นิสัยแบบนี้ก็ ผู้เช่าบ้านคนไหนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ของ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม